สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกราฟทองคำไปด้วยกันนะครับ ในเช้าวันศุกร์ที่ 9 พฤษภาคมเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันก่อนใน time frame week นะครับ เพราะเนื่องจากว่าวันนี้มันจะเป็นวันสุดท้ายก่อนที่มันจะจบแท่ง week ใช่ไหม แล้วเราจะได้เห็นอย่างหนึ่งคือ week หลังจากที่มันยกตัวไปทำ high ของไส้เนี้ย นะครับ หลังจากที่มันได้ยกตัวไปทำ high เห็นไหมครับตรงนี้ ตอนนี้มันได้มีการดึงไส้กลับมาอยู่ต่ำกว่าแนวต้านที่มันชนทิ้งไว้เห็นไหมเพราะมันชนมาแล้ว2แนวต้านใช่ไหม แล้วก็บวกกับแนวต้าน 3,300 กับแนวต้าน 3,400 ถูกไหมครับ แล้วสุดท้ายมันดึงไส้กลับมา อยู่ต่ำกว่าแนวต้านเนี่ย ตอนเนี้ย แต่เนื่องจากว่ามันยังไม่ได้จบ week เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยยัง confirm ไม่ได้ว่ามันจะทำยังไง คืนนี้อาจจะมีการยกตัวขึ้นไปแล้วปิดอยู่เหนือแนวต้านก็ได้ เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าชนแนวต้านสำเร็จถูกไหมพร้อมขึ้นต่อ หรืออาจจะ ดึงไส้กลับแล้วปิดต่ำกว่าแนวต้านก็ได้ ซึ่งเราไม่รู้ถูกไหมหรืออาจจะปิดต่ำกว่า 3,300 อีกก็ได้ อันนี้เราไม่รู้ถูกไหม แต่ทีเนี้ยเราจะต้องดูว่า week วันเนี้ยมันจะทำยังไง แต่แค่ลุ้นว่าถ้ามันดันขึ้นไปต่อแล้วมันไปปิดอยู่เหนือแนวต้านแปลว่ามันคือการชนแนวต้านสำเร็จ แปลว่ามันคือการสร้าง price action กลับตัวสมบูรณ์ถูกไหม แต่ถ้ามันไม่สามารถที่จะปิดอยู่เหนือแนวต้านได้มันดึงไส้กลับมาปิดทีเนี้ยเราก็ค่อยมาดูกันว่าเราจะทำยังไงต่อในอาทิตย์หน้า เนาะแต่วันนี้ระวังอย่างหนึ่งคือถ้าสมมุติว่าจะเข้า buy เข้า buy ก็ต้องระวังด้วยเพราะว่าถ้า week มันดึงไส้กลับอีกอันนี้จะอันตราย หรือถ้าใครจะเข้า sell ก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าคุณต้องคิดเผื่อเนาะตอนนี้ถ้าคุณจะเข้า sell แล้วมันชนต้านขึ้นไปปิดเหนือต้านล่ะแปลว่ามันจะขึ้นต่อ แต่ถ้าคุณเข้า buy แล้วมันดึงไส้กลับมาอยู่ต่ำกว่าแนวต้าน ก็คือมันชนแนวต้านไม่สำเร็จ แล้วคุณจะทำยังไงต่อต้องคิดเผื่อนะครับเนาะคือบอกมาให้คิดเผื่อไว้ก่อน เพราะฉะนั้นออเดอร์ทุกออเดอร์ที่เปิดต้องมีการระมัดระวังและเช็ค time frame week ไว้ด้วย ถูกไหมเพราะมันชนแนวต้านแล้วมันดึงไส้กลับมาอยู่ต่ำกว่าแนวต้านไอ้เนี่ยคุณต้องคิดไว้ด้วยว่าคุณจะทำยังไง ถ้าเกิด คุณ buy แล้วมันทุบ ถูกไหมมันดึงไส้กลับของ week แล้วหรือคุณ sell แล้วมันบินไปปิดอยู่เหนือต้าน อันเนี้ย ก็ต้องระวังนะครับเผื่อไว้ก่อนเพราะว่าอันเนี้ยมันบอกไม่ได้เพราะมันดึงไส้กลับมาเยอะแล้วเห็นไหม มันอาจจะดึงไส้กลับต่ออีกก็ได้หมดแท่งเลยก็ได้ หรือมันอาจจะดันต่อแล้วไปปิดอยู่เหนือต้านก็ได้ คือการสร้าง price action กลับตัวถูกไหมครับก็คือการปรับฐานราคาที่สูงขึ้นของ week เห็นไหม มันจะมีฐานราคาที่สูงขึ้นเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือ price action กลับตัวนี่ก็คือ price action กลับตัวอีกอันหนึ่งของ week ก็คือฐานราคาที่สูงขึ้น เพราะฉะนั้นมันเป็นไปได้ทั้งคู่เนาะจะเปิดออเดอร์ตรงไหนก็ดูดูให้ดีๆ ส่วนใน time frame day time frame day เห็นไหมอย่างที่ผมได้บอกคือมันมีสิทธิ์ที่จะทำสามเหลี่ยมเห็นไหมมันผมตีสามเหลี่ยมไว้นานแล้วถูกไหมครับมันกดตัวลงมาย่อเด้งใกล้ๆสามเหลี่ยมแล้วดึงขึ้นไป แล้วก็ไปสร้างจุดกลับตัวตรงกรอบสามเหลี่ยมบนเห็นไหมตอนนี้กดตัวลงมา ประเด็นอีกอย่างหนึ่งคือตอนแรกกดตัวลงมาไม่ชนรับแล้วไปแต่ชนรับ3,400แต่เนื่องจากที่มันชนรับ3,400ก็คาดว่ามันคือการชนรับสำเร็จใช่ไหมครับ ยกตัวขึ้นเคลียร์ sell ได้ไหม sell ได้ แล้วสุดท้ายมันก็กดตัวลงมาชนรับนี้ของมันเอง แล้วมาชนรับ3,300แต่ชนรับ3,300ไม่สำเร็จ สุดท้ายดึงไส้กลับมาอยู่เหนือ3,300แต่ดันชนรับนี้สำเร็จ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามองว่ามันยังมีสิทธิ์ที่จะลงต่อถูกไหม แล้วด้วยความที่เรามองว่ามันมีสิทธิ์ที่จะลงต่อ ถ้ามันยกตัวขึ้นเคลียร์ ถูกไหมครับ แต่ไม่ถึงต้านเนี่ยนี่คือแนวต้านแล้วเนาะมันปิดแท่งเทียนแล้วถูกไหมนี่คือแนวต้าน ตรงนี้คือแนวต้านเห็นไหมครับแท่งแดงเนี่ย ถ้ามันยกตัวขึ้นเคลียร์ไม่ถึงต้านเรา sell ได้ไหมครับ sell ได้ครับ เพราะอะไรครับอีกอย่างหนึ่งที่ มันเป็น ที่มันเกิดขึ้นพร้อมกันคือยกตัวขึ้นไม่ถึงต้าน แล้วมันยังอยู่ในช่วงกรอบบนของสามเหลี่ยม เห็นไหมครับ อ๋อเห็นไหมบนกลางเนี่ยกลางบนเห็นไหมครับตรงเนี้ยกลางบนของสามเหลี่ยม ถ้าเรา sell ตรงนี้สุดท้ายมันดึงไส้กลับกดตัวลงไปหา3,300อีกรอบนึงนี่คือจังหวะที่เราจะปิดไม้ sell ได้ ถูกไหมแต่ตอนนี้มันยังไม่ใช่จุดที่จะ buy เพราะตอนนี้มันคือการยกตัวขึ้น buy ตอนนี้คือการ follow buy ถ้ามันดึงไส้กลับกดตัวลงคุณก็อันตรายถูกไหมครับแต่ถ้าจะ buy ก็รอให้มันกดตัวลงมาต่ำกว่า3,300มาถึงไส้นี้ แต่ไม่ถึงรับนี้ลูกคุณ buy สุดท้ายแล้วถ้ามันอาจจะลงมาอีกหน่อยนึงแต่มันไม่ชนรับเนาะอาจจะทุบลงมาอีกหน่อยนึงแต่มันไม่ชนรับมันดึงไส้กลับไม้ buy คุณก็จะปลอดภัยเนาะแต่ตอนนี้มองว่า day อาจจะพยายามที่จะสร้างจุดกลับตัวตรงนี้ก็ได้อาจจะยกตัวขึ้นชนต้านก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้ายกตัวขึ้นแล้วคุณ sell คุณก็ระวังด้วยว่ามันจะชนต้านถ้าชนต้านก็ต้องพร้อมที่จะแก้ปัญหา เพราะว่า time frame day ยังไงยังไงก็วิ่งแรงกว่าถ้ามันชนต้าน ตรงนี้กลายเป็นแนวต้านใหม่ของ day เพราะฉะนั้นระวังด้วย แต่เรามองแค่ว่าตอนนี้อาจจะเป็นแค่การยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell เพราะมันชนรับมาสำเร็จแล้ว แล้วกดตัวลงต่อ ก็คือมันยังอยู่ในกรอบสามเหลี่ยม sideway อยู่เห็นไหมครับ แล้วกดตัวลงมาถึงตรงนี้โซนแถวๆนี้ก็ได้อาจจะ เลยรับ3,300ใช่ไหมผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับ ตรงนี้คือรับจุดกลับตัว ซึ่งก็เป็นรับที่แข็งแรงมากพอสมควร แล้วมันอาจจะดึงไส้กลับแถวๆนี้ไปเลย หรืออาจจะสร้าง price กลับตัวตรงนี้แล้วยกตัวขึ้นไปก็ได้ เราบอกไม่ได้ถูกไหมแต่แค่เราเตรียมเผื่อแก้ปัญหาไว้ ถ้าจะ buy ก็ buy ที่ไส้นี้ก็ได้แล้วรอถูกไหมครับตั้ง buy limit ไว้ที่ไส้นี้ ถ้ามันทุบลงมาอีกรอบนึง ถ้ามันทุบลงมาก่อนเนาะนี่คือจุดที่เราจะ buy ได้ เพราะว่าถ้ามันสร้างจุดกลับตัวมันก็ควรที่จะสร้างแถวๆนี้ เพราะตรงนี้มันมีจุดกลับตัวอยู่แล้วถูกไหมนี่คือฐานราคาของมันอยู่แล้ว เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราดูเห็นไหมเราดูอย่างเงี้ยคือการที่เห็นไหมตั้งแต่แรกที่มันยกตัวขึ้นชนต้านสำเร็จ การที่มันทุบตัวลงมาเนี่ยถึงมันจะสร้าง price กลับตัวสมบูรณ์ เราก็ยังมองว่าคือการกดตัวลงมาอย่างหนักเพื่อเคลียร์ volume ฝั่ง buy แล้วขู่ buy ให้ cut เห็นไหมตรงเนี้ยเรามองเป็นอย่างนี้ นี่คือการกดตัวลงมาอย่างหนักเพื่อเคลียร์ volume ฝั่ง buy ทั้งหมดที่ follow buy มาทั้งหมดแล้วที่โดนลากฝั่ง buy มาทั้งหมด จนกว่าเขาจะล้างพอร์ตแล้ว สุดท้ายพอเขายอม cut หรือพอร์ตเขาล้างแล้ว ก็อาจจะมาสร้างจุดกลับตัวแถวๆนี้ แล้วยกตัวขึ้นไปใหม่ชนต้านแล้วเบรกไป อันเนี้ยคือสิ่งที่มันมีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็คือตอนนี้ต้องระวังเนาะ แล้วดูด้วยเนี่ยคือกรอบสามเหลี่ยมลองตีทิ้งไว้เหมือนที่ผมตีให้ดูก็ได้นะครับ แล้วดูได้ว่าถ้ามันยังอยู่ในช่วงบนของกรอบสามเหลี่ยมมันยกตัวขึ้นเคลียร์ในวันนี้ถูกไหมแต่ไม่ถึงต้านรูน sell ถ้ามันดึงไส้กลับมากดตัวลงมาหา3,000คุณจะปิดเก็บกำไรก็ได้ แต่ถ้าคุณจะชนคุณก็รอมาชนที่ไส้นี้เลยก็ได้ นี่คือไส้ที่สามารถเก็บกำไรได้ของ time frame day เห็นไหมเราดูคร่าวๆไว้ประมาณนี้ แต่ที่แน่แนวรับได้สร้างสูงขึ้นแล้วเหรออย่างที่เราเห็น แล้วก็แนวต้านนั้นก็ได้สร้างไว้แล้ว แล้วก็มีการชนสำเร็จแล้ว เพราะฉะนั้นการที่มันกดตัวลงมาตรงเนี้ยแรงๆเนี่ยคือการขู่ buy เคลียร์ volume ฝั่ง buy อย่างหนัก แล้วเดี๋ยวอาจจะสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy ในแท่งนี้ก็ได้ หรืออาจจะวันนี้กดตัวลงต่อแล้วมาสร้างแถวๆนี้ก็ได้ แล้วยกตัวขึ้นไปใหม่ก็ได้ เพราะฉะนั้นถึงให้ คาดการไว้ก่อน มองเห็นภาพคร่าวๆไว้ก่อนว่ากราฟแท่งเทียนมันจะสร้างยังไงได้บ้าง แล้วเราจะรู้เลยตรงไหนคือจุดที่ buy ที่ดี ถูกไหมต่อให้เรา buy แล้วถูกลากสุดท้ายมันจะกลับมาแก้ปัญหาได้ เพราะว่าเรา buy ในจุดที่มันไม่ได้เสี่ยง แล้วยกตัวขึ้น sell เราก็ sell ในจุดที่มันไม่ได้เสี่ยงถูกไหมคือการยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell เราก็ sell ถูกไหมครับ แล้วมันก็ยังอยู่ในช่วงกรอบบนของการ sideway ตรงนี้ เห็นไหมมันคือจุดที่เราจะต้องคาดการไว้แล้วเนาะเพราะว่าตั้งแต่แรกเห็นไหมที่มันเบรกขึ้นไปแล้วสุดท้ายมันทุบลงมา ใครที่ sell ในจุดที่มันดีอ่ะก็ได้กำไรหมด ถูกไหมครับ หรือไม่ก็สุดท้ายก็ได้แก้ไม้หมดถูกไหมเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ออเดอร์ กลัวแค่ว่าจะโดนลากแล้วแก้ไม่ได้นี่ครับจำไว้เสมอว่ากลัวจะโดนลากแล้วแก้ไม่ได้ อย่าไปกลัวไม่ได้ออเดอร์ สุดท้ายออเดอร์เดี๋ยวมันจะได้ของมันเอง ตั้ง buy limit sell limit ในจุดที่มันดีแค่นั้นพอ เนาะไม่ได้ออเดอร์ไม่ต้องกลัวครับ กลัวว่าโดนลากแล้วแก้ปัญหาไม่ได้ เพราะว่าออเดอร์ที่ดีที่คุณได้ไปอ่ะสุดท้ายมันแก้ปัญหาได้หมดเพราะมันจะกลับมาเคลียร์จนได้ แต่ถ้าออเดอร์มันไม่ดีอ่ะเวลาคุณแบบพยายามไป buy ไป sell บ่อยๆ แล้วคุณได้ออเดอร์ในจุดที่มันไม่ดี มันไม่กลับมาแก้ให้คุณ มันไม่กลับมาให้คุณได้ปิดไม้ให้เคลียร์ อันเนี้ยคืออันตรายกว่า เพราะฉะนั้นถึงบอกให้รอให้ได้ออเดอร์ที่ดี เนาะแต่ละไม้ต้องแม่นยำ ยิ่งถ้าเป็นไม้ที่เกิดจากการเบรกยิ่งจะดี ต่อให้มันทุบไปแล้วคุณโดนลากไป ถ้ามันทุบแรงๆ แล้วคุณโดนลากไป3-4ไม้ สุดท้ายคุณจะกลับมาแก้ไม้ได้หมด เพราะมันจะต้องมีการเคลียร์เนาะ ก็ต้องรู้ไว้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ สำหรับ time frame H4 เนาะ เดี๋ยวไปดูใน time frame H4 ต่อ ใน time frame H4 ผมก็บอกอยู่แล้วถูกไหมครับว่าหลังจากที่มันได้มีการสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell ถูกไหมแล้ว time frame H4 เนี่ยเมื่อวานอ่ะตอนแรกมันก็มีการยึกยัก sideway ถูกไหมครับแล้ว H1 อ่ะมันได้มีการสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell ในฝั่ง H1 ถูกไหมครับ แล้วผมก็บอกแล้วว่าในเมื่อ มันมีการสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell อีกรอบใน time frame H4 ใช่ไหม แล้วเทรนยังเป็นของฝั่ง sell ใน time frame H4 เพราะฉะนั้นต่อให้ H1 จะสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy ตรงนี้สมบูรณ์สุดท้ายเดี๋ยวมันก็จะลงถูกไหมครับเห็นไหมแล้วสุดท้ายมันยกตัวขึ้น สร้าง price action กลับตัวใหม่อีกรอบนึงเห็นไหมที่สำเร็จสมบูรณ์ด้วยไม่มีไส้มาขวางกดตัวลงชนรับอย่างต่อเนื่องแล้วลากแล้วทุบลงมาแรงๆ เห็นไหมครับเวลาเรามอง price action เราถึงต้องมองใน time frame หลัก time frame ใหญ่ เนี่ยแหละคือจุดสำคัญเห็นไหม ถ้าตอนเนี้ยถ้าตอนที่คุณเล่นแถวๆเนี้ยแล้วคุณไป buy ใน M15 แล้วคุณ buy ได้เรื่อยๆยกตัวขึ้นไป buy ยกตัวขึ้นไป buy สุดท้ายเวลามันทุบแรงๆอ่ะคุณแก้ปัญหาไม่ทันเพราะคุณไล่ buy อยู่คุณไล่ buy ใน time frame เล็กอยู่ตอนที่มันกดตัวลงใน M15 แล้วคุณก็ buy buy แล้วคุณก็คิดว่านั่นคือจุดกลับตัวที่ดีแล้วคุณก็ buy ไปเรื่อยๆจนถึงจุดจุดนึงเห็นไหมมันทุบมันทุบเลย ถึงบอกว่าทำไมถึงต้องดู price action ใน time frame อย่างน้อยสุดคือ H4 และ H1 เป็นหลักเนี่ยแหละคือเหตุผลครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้คือเหตุผลหลัก เห็นไหมเพราะ H4 ก็ยังเป็น price action ฝั่ง sell อยู่ H1 จริงๆก็ยังเป็น price action ฝั่ง sell อยู่ แต่ตั้งแต่ที่มันสร้าง price action ฝั่ง buy โอเค price action ตรงนี้เป็นของฝั่ง buy ของ H1 แต่สุดท้ายแล้วมันก็จะกลับมาเป็น price action ใน time frame ใหญ่ เพราะว่า time frame H4 ยังไม่ได้กลับตัวเป็นฝั่ง buy เห็นไหมพอ H4 ยังไม่ได้กลับตัวเป็นฝั่ง buy H1 ก็ได้แค่ขึ้นไปเพื่อเคลียร์ volume ฝั่ง sell สุดท้ายก็ทุบเหมือนเดิม เห็นไหมสุดท้ายมันคือกราฟแบบเดียวกันกับ H4 เพราะ H4 ยังเป็น price action กลับตัวฝั่ง sell อยู่เห็นไหม H4 พอมันยังเป็น price action ฝั่ง sell อยู่เราก็รู้เลย เดี๋ยวมันก็จะต้องทุบ อย่างน้อยสุดมันก็ต้องมาสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy ดีๆ ตรงเนี้ย หรือข้างล่างหรือข้างล่างอีก แล้วมันยกตัวขึ้นไปใหม่ ถูกไหมครับ เห็นไหมเมื่อวานถ้าใครไปหลง buy ไปหลายไม้แล้วแก้ไม่ทันเนี่ยก็เสียใจด้วยเนาะถือว่ามันคือความผิดพลาด มันคือการหลุดวินัย แล้วเอาใหม่นะครับ อย่าทำผิดพลาดแบบนี้อีกเนาะจะให้ดีเห็นไหมครับ เนี่ยแหละคือเหตุผลที่ time frame ใหญ่ยังไงก็สำคัญ มองเทรนใน time frame ใหญ่ แล้วพยายามเล่นตาม time frame ใหญ่เห็นไหมเพราะ H4 ยังไม่ได้สร้างจุดกลับตัวที่ฝั่ง buy ที่สำเร็จสมบูรณ์แล้วแข็งแรง เพราะฉะนั้นสุดท้ายมันก็ยังต้องลงอยู่เห็นไหมสุดท้ายยกตัวขึ้นสร้างจุดกลับตัวใหม่ฝั่ง sell แล้วทุบเลยเนี่ยคือ time frame H4 แล้วทำพร้อมกับ H1 ด้วยเห็นไหมที่ยกตัวขึ้นสร้างจุดกลับตัวฝั่ง sell แล้วทุบเลยเห็นไหมครับ ชัดเจน เพราะ H4 ยังไม่ได้สร้างจุดกลับตัวฝั่ง buy เพราะฉะนั้นต่อให้ H1 จะสร้างจุดกลับตัวฝั่ง buy สุดท้ายมันก็จะต้องตามเทรนด์ของ H4 เห็นไหมครับเนี่ยแหละคือความสำคัญของการดูเทรนด์ใน time frame ใหญ่มากกว่า time frame เล็กเนาะเราก็ต้องรู้คร่าวๆประมาณนี้เห็นไหมสุดท้ายมันขึ้นถ้าใครหลง buy ไปเรื่อยๆสุดท้ายโดนแล้วเห็นไหมแล้วกดตัวลงมาไล่ buy เนี่ยโดนแล้วครับเพราะ time frame H4 มันลงอยู่ดีถูกไหมมันยังสร้างจุดกลับตัวไม่ได้จำอันนี้ไว้นะครับต่อให้ time frame เล็กจะสร้างจุดกลับตัวได้สมบูรณ์แล้วถ้า time frame ใหญ่ยังไม่ได้สร้างรู้ไว้เลยเดี๋ยวมันจะวิ่งไปตามเทรนด์ของ time frame ใหญ่เนาะสำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้นะครับก็ระมัดระวังด้วยรอให้มีการสร้าง price action อะไรชัดเจนแล้วค่อยออกออเดอร์จะชัวร์ที่สุดนะครับอย่างตอนนี้ยังออกออเดอร์ไม่ได้เนาะเพราะเห็นไหมสร้างจุดกลับตัวแต่ยังไม่สมบูรณ์เพราะยังไม่ได้ชนรับเห็นไหมครับตอนนี้จะ buy ก็เสี่ยงเพราะว่านี่ไม่ใช่จุดกลับตัวเห็นไหมตรงนี้ไม่ใช่จุดกลับตัวเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้รอ price action นะครับแล้วค่อยเล่นเนาะสำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากคอมเมนต์และฝากให้กำลังใจกันเยอะๆแล้วก็สำหรับใครที่เขายังมีเพื่อนที่ยังเทรดไม่เป็นที่ยังติดปัญหาเรื่องการโดนลากอยู่ก็สามารถที่จะแชร์ไปให้เพื่อนๆดูได้นะครับคอนเทนต์อันนี้มีให้ฟรีนะครับมีให้ชมได้ทุกวันนะครับสำหรับคลิปนี้และสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ